วันนี้เราจะมาใช้สเปรย์อเนกประสงค์นะคะ ลูกค้า ขจัดคราบครีมกันแดดรองพื้นนะคะ อันนี้ที่ขอบแขน หน้าอกนะคะ หัวไหล่ เป็นคราบครีมกันแดดรองพื้นเลยนะคะ นะคะ เป็นคราบเหลืองๆ เราจะมาฉีดทิ้งไว้งี้เลยนะคะ ลูกค้า ฉีดทิ้งไว้ก่อนนะคะ ลูกค้า แล้วเราก็เอาไปแช่ซักอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จแล้วจะมาให้ดูกันอีกรอบนะคะ ว่าสเปรย์อเนกประสงค์ใช้ขจัดคราบครีมกันแดดรองพื้นได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกทีค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้สเปรย์อเนกประสงค์นะคะ ฉีดทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ขจัดคราบครีมกันแดดครีมรองพื้นนะคะ ที่ขอบแขน ที่หน้าอกนะคะ หัวไหล่ ข้างหลังหลุดออกหมดเลยนะคะ ครีมกันแดดรองพื้นนะคะ ฉีดทิ้งไว้ 3-5 นาที หลังจากนั้นเราก็ไปซักขจัดคราบได้เลยนะคะ เราฉีดขจัดเฉพาะจุดก่อนนำไปซักนะคะ ด้วยสเปรย์อเนกประสงค์ของร้านมีมีซักอบรีด หลุดออกหมดเลยนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ